Hi everyone, how are you? สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับวันนี้เราจะได้ศึกษาเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง Greeting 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 ก็คือการทักทายกันนั่นเองค่ะอ่ะ การทักทายกัน ก็จะมีอยู่หลากหลายสำนวนในการพูดเพื่อใช้ทักทายกันเมื่อเจอกันในแต่ละวันนะคะอ่ะการทักทายกันนั้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะได้ไปศึกษากันค่ะอ่าสำหรับตอนนี้อ่านักเรียนอ่าส่วนมากแล้วนักเรียนจะใช้การทักทายแบบไหนกันบ้างคะสำหรับการทักทายแบบภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนใช้การทักทายแบบไหนบ้าง Hi Hello Good morning Good afternoon Good evening อ่ามีอย่างหลากหลายใช่ไหมคะอ่านี่คือสำนวนหรือคำพูดที่เรามักใช้พูดกันเมื่อพบกันนะคะอ่าคำแรก Hey ต่อไป Hi Hello Good morning Good afternoon Good evening อ่าอีกครั้งนะคะคำที่พวกเราจะใช้ทักทายกันเมื่อพบกันนะคะอ่ามีคำว่า Hey Hi Hello Good morning Good afternoon Good evening อ่ะเรามาออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะอ่าเตรียมตัวนะคะ Are you ready? พร้อมกันหรือยังคะอ่าถ้าพร้อมแล้ว one two three เริ่มเลยค่ะ ออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ Hey ดูที่คำแรกเลยนะคะ Hey คำต่อไปค่ะ Hi Hi คำต่อไปค่ะ Hello Hello คำต่อไปนะคะ Good morning Good morning คำต่อไปค่ะ Good afternoon Good afternoon และคำสุดท้ายค่ะ Good evening Good evening อ่าเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ อ่ะ นี่คือตัวอย่างการทักทายกันนะคะ โดยใช้คำพูดในการทักทายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อ่ะ คำนี้คือ Hi เป็นการทักทายคนที่เราได้พบเจอกับเขานะคะ Hi Tony Hi Tony อ่า ออกเสียงตามพร้อมกันนะคะ Hi Tony Hi Tony อ่า คำว่า Hi เป็นการทักทายกันนะคะ ทักทายเพื่อนสนิทนะคะ อ่า หรืออาจจะยังไม่สนิทกันแต่เราต้องการให้รู้สึกว่าเป็นกันเอง อ่า เราก็ใช้คำว่า hi ได้นะคะ อ่า คำว่า hi เนี่ยควรจะใช้ทักทายกับคนที่สนิทกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะคะ อ่า คำต่อไปค่ะ Hey John อ่า ออกเสียงพร้อมกันนะคะ Hey John Hey John อ่า เป็นการทักทายเพื่อนที่ชื่อจอห์นนั่นเองนะคะ อ่า คำว่า hey เนี่ยก็เหมือนกันค่ะ ใช้ทักทายเพื่อนสนิทหรือเป็นการทักทายที่เราต้องการให้รู้สึกว่าเป็นกันเองค่ะ อ่า คำนี้ก็ควรใช้ทักทายเพื่อนสนิทหรือคนที่ อ่า รุ่นราวคราวเดียวกันที่เป็นเพื่อนกันนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ Hello James Hello James ออกเสียงตามนะคะ Hello James Hello James อ่ะ คำว่า hello ควรจะใช้ทักทายเพื่อนรุ่นเดียวกันค่ะ อ่า ถึงจะไม่สนิทกัน แต่ก็ใช้คำว่า hello ได้นะคะ ต่อไปค่ะ Good morning Tommy Good morning Tommy อ่า ออกเสียงตามนะคะ Good morning Tommy Good morning Tommy อ่า คำว่า good morning เป็นการทักทายใช้ทักทายบุคคลทั่วไปนะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุใช้ได้ค่ะ อ่า สำหรับทักทายกันในช่วงเช้านะคะ อ่า การทักทายแบบนี้เป็นการทักทายที่เป็นทางการนะคะ อ่าต่อไปค่ะ Good afternoon Ann อ่าออกเสียงตามนะคะ Good afternoon Ann Good afternoon Ann อ่าคำว่า good afternoon ใช้ทักทายบุคบุคคลทั่วไปเช่นเดียวกันค่ะ อ่าทักทายกันในช่วงบ่ายนะคะ เป็นการทักทายแบบเป็นทางการค่ะ อ่าต่อไปค่ะ Good evening มะลิ Good evening มะลิอ่าออกเสียงตามค่ะ Good evening มะลิ Good evening มะลิคำว่า good evening เป็นการทักทายบุคคลทั่วไปเช่นเดียวกันค่ะ แต่ใช้ทักทายในช่วงเย็นนะคะ เป็นการทักทายแบบเป็นทางการค่ะ อ่ะและคำนี้นะคะ Good night Lisa ออกเสียงตามนะคะ Good night Lisa Good night Lisa อ่ะคำว่า good night เป็นการกล่าวกับบุคคลทั่วไปได้นะคะ ใช้กล่าวกับบุคคลทั่วไปได้ ใช้กล่าวในช่วงกลางคืนก่อนเข้านอนนะคะ อ่า เราต้องใช้กล่าวตอนกลางคืนก่อนเข้านอน เพราะคำว่า good night แปลว่าราตรีสวัสดิ์นั่นเองค่ะ เป็นคำพูดที่มักใช้พูดก่อนที่จะเข้านอนนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้อย่างตั้งใจค่ะอ่าครูก็ขอให้นักเรียนฝึกพูดการทักทายนี้บ่อยๆนะคะ แล้วก็ทบทวนบ่อยๆค่ะ จะได้จำได้และใช้การพูดทักทายแบบนี้อย่างมั่นใจนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอกล่าวคำว่า Thank you very much. See you again later.